ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขอ กล่าวขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ผมทำ YouTube มานี่ก็แบบ แบบเริ่มทำมาจริงๆจังๆก็ประมาณ สี่ เดือนนะครับ ก็ตอนนี้มียอดซับติดตามอยู่ทั้งหมดก็ ห้าร้อย ณ วันนี้นะครับ ก็เช้านี้ก็ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ซับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ให้กำลังใจ อ่า สำหรับคนปั้นสวนทุเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูระบบน้ำของสวน สวนผมนะครับ ก็คือสวน สบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ ช่องก็ สบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ วันนี้ก็มีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือท่อนะครับนี่ จริงๆแล้วผมมีท่อ ให้ให้ระบบน้ำก็คือ ไอ้ที่ผมใช้อ่าที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นระบบ ผมให้หัวเดียวนะครับ ก็คือ อ่าตามกำลังทรัพย์ตัวเองก็คือเป็น เขาเรียกว่าหัวให้น้ำทางเดียวนะครับ อ่าหรือหัวงูเห่านะครับ พอดี อ่าหมานะครับ หรือสุนัขมันมาชน หักนะครับ ผมก็เลยต้องมาแก้ไขนะครับ ก็เลยตัดต่อใหม่นะครับ จริงๆว่าจะ ดี ไอ วาย มัน ดี ไอ วาย ไม่ได้ นะครับ ไม่มีฝีมือพอ เพราะฉะนั้นก็จะมาตัดต่อแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูว่าการให้น้ำแบบ แบบอ่าหัวเขาเรียกว่าหัวงูเห่านะครับ มินิตัวเนี้ยนะครับ ทางเดียวมันเป็นยังไงนะครับ ในระบบสวนว่า มันเอาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าการให้น้ำ อ่าของผม ให้เป็นระบบเขาเรียกว่าขึ้นแท้งนะครับ ใช้ ใช้อ่า ปั๊มสูบขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยลงนะครับ ก็แถวนี้เดินนี้ก็สิบห้า สิบห้าต้นนะครับ ว่ามาดูว่าแรงน้ำแรงดันน้ำความสูงจากจากถังนี่ ก็ประมาณสักความสูงสักห้าถึงหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อท่อ กันนะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็คือเป็นสามทางนะครับ เนี่ยที่ผมจะมาต่อกับตัวนี้นะครับ งั้น เดี๋ยว ไม่ทำยากนะครับทำง่ายๆผมจะทำแบบง่ายนะครับ ผม ไม่ค่อยเก่งเรื่องช่างนะครับ ก็ทากาวนะครับ ทากาวมันกลัวเปื้อนมือก็ ไม่ใช้ ขนไก่นะครับ รูปๆหน่อย ครับ เอาง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ ตามสไตล์ผมนี่แหละ เพราะผมไม่ได้ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ก็ ทำอะไรที่มันง่ายๆถนัดกับตัวเรานะครับ อ่า อ่า อันนี้หัวมันปรับได้นะครับ สามารถที่จะเอียงไปทางไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดนะครับ พอดีผมมีสองจุดนะครับ วันนี้ที่สุนัขชนแล้วมันหักนะครับผม เดี๋ยวไปอีกจุดนะครับ ครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจาก สุนัขนะครับ มาชนนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เคลียร์เศษวัสดุที่มันติดอยู่ในท่อด้วยก่อนนะครับ เพราะว่าไอหัวนี้จะ มันจะไอเขาเรียกว่าอะไรนะครับ หัวเล็กหน่อยมันจะรีดน้ำนะครับ ก่อนที่จะ ทำงานนะครับ พอกาวเสร็จนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับรอกาวมันแห้งนะครับ ไม่นานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวค่อยมาเทสดูนะครับว่าระบบน้ำ อ่าหัวมินิสปริงเกอร์มันใช้ได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือวาล์ววาล์วหลักนะครับอ่าสำหรับที่จะเปิดรดต้นไม้นะครับแถวนี้ ทั้งทั้งแถวนี้ก็มันมีประมาณสิบห้าต้นนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับระบบน้ำ อ่าอันนี้ก็เป็นระบบหัวน้ำนะครับ อ่าเป็นแรงดันอ่าไม่ได้จากเครื่องปั๊มนะครับก็คือ ผมใช้วิธีการ นะครับตัวนี้ก็คือ อ่าเปิดขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อย เป็นแรงธรรมชาตินะครับนี่ หัวน้ำที่เป็นหัวน้ำเมื่อกี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูกันนะครับผม อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้แรกๆก็จะอันนี้หน่อย อ่าหัวน้ำเรามาเช็คดูว่าเมื่อกี้นี่นะครับ มันใช้ได้ไหมถ้าอันนี้อันนี้มันปรับได้นะครับเพื่อนๆแต่ปรับให้มันตรงนะครับก็วิธีการ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ถอดได้นะครับที่จริงอ่านี่เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะครับ ขอดูก็จะลักษณะ หัวน้ำแบบนี้มันจะพุ่งขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นไอ้ตัวนี้เราสามารถ ปิดปะปิดได้อะไรได้นะครับถ้ามันตันเราก็ไปส่องดูนะครับก็แก้ไขได้นะครับว่าหัวมันทำไมมันเลย ฉีดออกมาแล้วเป็นแบบลักษณะนี้นะครับอ่าเราก็สามารถที่จะ แก้ไขได้ อ่าอาจจะมีอะไรมาตันแล้วก็ ใช้เข็มนะครับเขี่ยอ่ากดลงมันก็แน่นนะครับนี่เห็นไหม อ่านะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นานนะครับตัวนี้นี่นี่ เห็นไหมครับพอเสร็จแล้วเรามาดูเช็คดู นี่นะครับมันก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลด ทุเรียนเราได้นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็คือใช้ระบบ ธรรมชาตินะครับก็คือใช้วิธีการ เปิดน้ำขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับอันนี้ก็ประมาณ สิบห้าหัวนะครับนั่นนั่นแท้งผมนะครับ นี่นี่แท้งตรงนี้อาจไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมใช้วิธีการพาง โดยธรรมชาตินะครับ <laughs> มีเครือไม้มีอะไรนะครับพางอ่านี่นะครับ นี่นะครับนี่คือสวนผมนะครับ จัดว่ารกนะครับนี่ อ่านะครับบางคนก็บอกว่าร่มรื่นบางคนก็รก <laughs> นะครับก็หัวน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับการให้น้ำ ก็ ก็ทุนแรงนะครับอ่าวันไหนขี้เกียจรดแบบ สายยางแบบนี้แบบนี้ดีที่สุดนะครับที่จริงแล้วเหมาะเหมาะนะครับ ปกติถ้าจะให้ดีนะครับต้นทุนสูงก็ใช้สัก สองหัวนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับอ่าก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าต่อไปในอนาคตช่องเล็กๆก็จะได้รับ การติดตามจากเพื่อน เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นนะครับกลายเป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับที่ต้องการปลูกทุเรียนไว้กินเอง อ่าไม่ยากนะครับในการที่จะปลูกทุเรียนกินเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ